สวัสดีครับจาก Santa Stage ครับ วันนี้เราอยู่กับรถ Honda Civic FC นะครับ ลูกค้าติดจอ iTopway นะครับ เลือกเป็น RAM 6 ROM
128
128 นะครับ Honda Civic FC สิ่งที่จะต้องได้นะครับ ก็คือในส่วนของโชว์อุณหภูมิแอร์นะครับ เนี่ยครับพัดลมต่างๆนะครับ แล้วก็ อุณหภูมินะครับ องศา ประมาณ 3-4 วินาทีเขาก็จะตัดอุณหภูมิตรงนี้หายไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของกล้องถอยหลังนะครับ ก็จะมีเส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ แล้วก็มุม ของกล้องก็สามารถปรับเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ ปกติรถลูกค้า ที่มาจากโรงงานก็จะปรับมุมไม่ได้นะครับ แล้วก็เป็นจอไซส์เล็ก ๆ ประมาณ 3 นิ้วนะครับ คืนที่เดิมก็จะตัดมาเป็นการใช้งานแบบเดิมที่ลูกค้าใช้นะครับ ตัวนี้แรม 6 สามารถเล่นออนไลน์ได้ลงแอปพลิเคชันเพิ่มได้เป็นระบบ Android นะครับ ก็มาตรฐานทั่วไปที่สามารถจะลง บัญชีอีเมลของเราแล้วไปดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมได้ แต่ส่วนใหญ่ที่ลูกค้าใช้ก็จะเป็นYouTube Netflix อะไรประมาณนี้นะครับ Equalizer เป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ แรม6 ROM 128 ทางร้านจำหน่ายจอยี่ห้อ iTopway ตั้งแต่แรม4 แรม6 แรม8 แรม12 นะครับ ตัวนี้จะเป็นบอร์ด 7862S นะครับ แล้วก็ในส่วนคันนี้ก็จะไม่ได้มีกล้องข้างนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ตรงใช้งานตรงส่วนนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจอล้ำๆแบบนี้นะครับ เป็นงานตรงรุ่นปลั๊กสายไฟตรงรุ่นนะครับ ก็เชิญได้ที่ร้าน Santa Stage นะครับ control พวงมาลัยใช้ได้ทุกปุ่มนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ กดรับสาย นี่ครับผม สามารถที่จะใช้งาน Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะครับ ก็เชิญได้ที่ร้าน Santa Stage นะครับ เบอร์โทร 0863456195 ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ